ตรงนี้เลย
ยกล้อเราทำนี่นะมะ พากันยกข้างหลังทั้งหมดแล้วก็สะบัดตูดไปเลย
นี่ไงเลย
สตราเลยไม่อะไร ให้คนไปถ่วงหน้าคนหนึ่งก็ได้ให้น้องถ่วงหน้าเอาไม้ถ่วงหน้า
อยู่ไทยงบนั่งข้างหน้า เธอจะสบายกับเขา ยังไม่
ทีนี้
อีกไหม ขับเคลื่อนนั่ง
อ่ะ
ดึงไปหน่อยดีกว่า
ติดติดติดเบร ติดเบรข้างหน้าเลย
เอา
หับเฮ้ยหับเฮ้ยไปนะ
เอาเอา
แตกแล้ว
เอาเข็นไปเอาเข็นไป
จ่ายด้วยนะ
เข็นไป เข็นไป
เอาดึงแรงๆเลยเอาเรียบร้อยเลย
<laughs>
เย็บไปข้างหน้าดีกว่า
โอ้ปืนจะเป็นไร
เอารถเกียร์มาดึงไป
ให้รถเกี่ยวของเรามาดึงดีกว่านะ
เข็น ตอนรถเกียร์มาดึงแป๊บเดียวก็ได้แล้ว
ตึงเหมือนเราตึง
ไปอยู่
ตามมองมั่งกันไปถึงนู่น <laughs> เอาหุยเล่หุยเอาหุยเล่หุย <laughs> หุยเล่หุย
ไปเร็วไว้หมดหลังเลย
ไม่หมดเลย ข้างเนี้ยช่วยได้เยอะ จะกดออกนะ ยิงในบอกช่วยไง
เออก็ได้ก็ได้
อยากช่วยมันช่วย ใช่คนกี่คนเนี่ยวันนั้นขับไปคนเดียวเลย
จ้ะ เลือดไปหมดหัวเลย
มันตึงยางแน่นอนเลยนะ โอ้ขับชนะจริงเลย โอ้ กว่าจะได้คืบหนึ่ง โอ้ตายแล้ว
แต่มือหนูดำมากกว่า
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ ต่อเล่นไปนานเหนื่อยไหมครับ
สองคนเลยนะ
กินได้เปรียวกินได้เปรียวกินได้อยู่นะ
ยืดถ่าย
อ่ะเลี้ยวก่อนดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊ถ้าเกิดเกาะอันนี้เกาะล้อ
อยากช่วยอีกอยากช่วยอีก
ก่อนเราดึงยังไง
เกาะล้อดึงมันจะดีกว่านะ อาเจช่วยเกาะล้อดึงมันจะได้ดีเลยดีเลย
ไอ้เจ้ามันโทหัวมาถึง
หัวไปทางนู้นทางถนน
งั้นก็บิดก่อนดีกว่า
บิดตรงนี้ไม่จบ
บิดก่อน
มันไม่ฝั่งไหน
เกาะล้อเกาะล้อ
อะไรจะไปนู่นหาไปนู่น มันหัวเหรอ ไปอันนั้นใส่ไปนู่นเลย อ่ะหนึ่งสองสาม
โอ้กำลัง
โอเค โอเค
ทางเดียวไม่ใช่คนสี่ห้าคน
หน้าใบไม้สีแล้วน่ะ
เต้นเอาฝั่งนั้นเลยเจ๊ย้ายฝั่งนั้นไปตรงนี้
เตตรอเจตรอเจดอก
เดี๋ยวยายฟังนู้นตรงไว้
นั่นแหละก็บอก
ช่วยต่อ
เดี๋ยว FC บอกว่าทำไมไม่เอานี่รัดล่ะทำไมไม่เอารอกรัดล่ะนี่ ช้า
ใช้ตอนผมนี่เลย
เดี๋ยวเอาหลาย
นี่เหรอ ไปจะเสียกูหมดแรงเลยอ่ะ
ปวดตึงแล้วเลย
เราปวดนี่วะ
ไม่รู้
หันดีไหมหรือว่าอะไร ไปอีกนิดนึงค่อยหัน
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม มาชมก็ซึ้งถึง
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว
มันไม่ชอบคนเหรอ
ด้านล่างสนิท
ระวังกล้องแม่
ระวังกล้องข้างหลังด้วย
ให้จับกล้องขยับอะไร
เดี๋ยวเราเอากล้องขยับไป
อย่า
เดี๋ยวก่อน
ออกก่อนนะคนน่ะออกก่อน
เอาไปตั้งนู้นหน่อย
เดี๋ยวหนูเอาใบไม้ออกก่อนไหม
พอเสียคิวนี่ไม่ภาพแจกเราเลยเว้ย
อีกหน่อย
เอา
พอเดี๋ยวก่อน
อุ้ยเร็วอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวอีกหนูก็ได้
แล้วจะจอดเลย
แล้วแค่นี้นะเดี๋ยวให้หมอมาช่วยยก
หนึ่งสองสาม
ก็บอกยกสองสามคนก็ไหวแล้วพี่ครับ
หมอติดเหรอ
เอาผมไม่ทำไหม
สองสามคนห้าคนพอดีเลยเห็นไหมหนึ่งใบเลย
หรือว่าเจติดนายก
อยู่ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
ตัวนี้เหรอ
เออ
แล้ว
อะไรนะ
นั่น
ไอ้เจมันตัวยก
เสร็จแล้วก็ค่อย ใส่เครื่องอะไรก็ไปข้างหน้าหน่อย
เขียนมันจะยกอันนี้เข้ามาได้ไหม
ไม่เราต้องติดเครื่องอะไรเรียบร้อยใช่ไหมติดแท่นติดอะไรติดเครื่องเรียบร้อยปุ๊บแล้วก็ขยับไป
มันเลอะไม่ตี
แต่มันร้อน เดี๋ยวมันได้ก็บังหมดเลย
อ่ะ
บอกว่า
อ่ะเอา
ตามจริงเอาเทเลอร์มาดึงก็จบแล้ว
หัวเองกันหันยกหันอีกนิดนึงก็เสร็จแล้ว
ต้องให้เบนเทนมาด้วย
เดี๋ยว
แปลงร่างเป็นตีมือยกได้เลย
ไหนลูกพี่ยกให้หน่อยดิ
ยังไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่
สองสาม
ไป
อีกนิดนึง
เด็กไอ้ให้มูเป็นจังนะ
ให้ตัวข้างนอกตัวข้างนอก
โอ้เปิดในเก่งหน่อย
ไอ้บอกว่าเกิน
อ๋อถูกแล้ว ทำตรงเลย
เกินนี่นะ
จึงก็เมียนมาฮัดเด้อคุณเอง
ไม่ใต้คนเหล็กนะก็เดินกันเองได้
จึงก็เมียนละปีจึงยอมเด้อ
ได้คนเหล็กนะ
หายใจไม่ทัน จะโดมสมองหน้าเราย้ายลงเสร็จแล้วผมจะกลับบ้าน
ใส่นี่แหละ
อันนี้เครื่องบิตูครับ
เสียเลย
นู่นครับเครื่องบิตูต่อออกแล้วครับ
ใส่นี่แล้วก็วิ่ง แล้วก็ขึ้น ประมาณ30 เซน
เครื่องมิตซู
ไม่อยากจะอธิบายเลย เดี๋ยวไม่ทำตามอ่ะ เดี๋ยวไม่ทำตามเลย
ขอนั่งเล่นไฟดินก่อน
ต้องงั้นต้องคอยก็ลงมัดมาสักสองตัวแล้ว
เดี๋ยวไปจัดเลย
ดาวเว้ย
ต้อง โอ้โห ต้องมาซื้อพัดลมตัวใหญ่มาเปิด
พัดลมวัดค่ะ
ติดตั้งในตรง
เห็นไหมมันพัดลมวัดอ่ะตัวใหญ่
เอาแบบนั่นเลยแบบตั้ง
เอ๊ะ
ตัวใหญ่
เอาตะแป๊กนะเดี๋ยวเอาตะแป๊ก
ฮะ
ไอ้ปวดเมื่อยไหม
เลยนะ
ปวดเมื่อยไหม ว่าปวดเมื่อยไหม
คิดหนักก่อน
ไม่กล้าตอบ
งอท้าให้ไอ้เข้าตะเพนน่ะ
นี่ไม่อยากแกปวดให้เงาะท้าย
เออ
กันตรำกันตรำกันตรำ
เต้มัน
ตรองเอ้ยเก่า
นี่ไอ้ด้วยเข้าตะเพนไอ้คน
เป็นไงบ้างครับ
พรุ่งนี้ถ้าปวดแขนไม่ต้องสงสัย
เป็นไงครับเกี่ยวไหมครับ
เจียวเลยครับ
เล่นเอาวีไหมคืนนี้
ไปดูคลิปหน้าครับสวัสดีครับ กดติดตามกดกระดิ่งให้คิว
สวัสดี
ให้เต้าแก่คิวด้วยครับ ไปดูคลิปหน้าครับ